มีรางวัลผมได้รางวัลผมได้รางวัลนะฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวครบหรือยังขอบคุณครบหรือยังไม่รู้
อ้าว ขอบคุณแล้วครบแล้ว
ได้พี่ประภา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 สระบุรีพี่ประภาสระบุรีพี่ประภาสระบุรี
โอ้ โอ้ อันนี้สระบุรีโอ้ เออ โอ้ใช่
อวยยศอวยยศ
นี่คน นี่คนสระบุรีของแท้โอ้โห
พี่ประภาสระบุรีพี่ประภาสระบุรี
สอ โอ้โห
น้องละน้องละน้องน้อง
โอ
อีก้อีกคนละรูปคนละ
พี่ประภา
น่ารักนะเนี่ย
รูปนี่คือดีเจที่ให้จะคือนักร้อง
โอ
โอ้
ย
ย สอประภา
พี่ก้อง และพี่ประภา
พอก่อนพอก่อน
โอ้ย
น่ารักจริงๆแฟนๆลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ปิดยังวะ นี่ปิดหรือยังวะเนี่ย
พอแล้ว พอแล้วเอาเอาเป็นว่ากิจกรรมวันนี้ Network Check In ของเราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าที่เชียงใหม่
ครับ
Network on Tour นะวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดี
แล้วความสนุกประทับใจก็ผ่านไปด้วยรอยยิ้มกว้างๆขอบคุณศิลปินที่มาสร้างความสนุกทั้งเอนภศรวัชสารเพชรคทาและไรอัลกาจบัณฑิตขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมชิดชิดติดกลิ่นหอมเย็นทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่โกโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้กาแฟโกโบริสดชื่นไปกับคุณฟาร์มอโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพและตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาลวัดต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีคราวหน้าเราจะไปฟินกับคุณที่ไหนเจอกันเมื่อไหร่ติดตามได้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนเครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศ
จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
<laughs>
ไป
<laughs>
นะคะ พ่อออกนู้นตายแล้วแดดร้อนมาก บ๊ายบาย
พี่ครับ ส้ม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  อากาศร้อนมาก
ให้น้องลืมส้ม
ลืมส้ม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ร้อนมากค่ะ ไป เอา แม่ก็ไม่ถ่ายแม่ก็บอกว่าสงสารไรอัน
แม่ด้วยร้อนร้อน
อ่าและอันบอกสงสารแม่ขอกลับเลย
หนูขออนุญาตให้หน่อยนะคะคนที่เป็นเจ้าภาพวันที่ห้าพฤษภาขออนุญาตถ่ายรูปกันได้ไหมคะ
อ่า ขอเจ้าภาพถ่ายรูปหน่อยวันที่ห้าพฤษภา
วันนี้
อ่า
ยายมาหาค่ะ
อ่าคุณยายขอขอขอเจ้าภาพถ่ายหน่อย
ยายหันหน้ามองกล้องเลยนะจ๊ะยายหันหน้ามองกล้องเลยจ้า นี่นี่กล้องยายอยู่นี่กล้องยาย
ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับเอาจับมือจับมืออย่างเดียวจับมืออย่างเดียวค่ะน้องร้อน
บายครับ
บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัย จับมืออย่างเดียว
เจอสิบห้าไอ้ร้อนลูก เจอกันสิบห้าพักผ่อนเยอะๆนะ
แม่มาที่ไปโค้งแม่ แม่มาที่โค้ง อ่าได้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 อันนี้โล่งๆนี่แหละ ตั้งตั้งเปิดเปิดได้เลย เดี๋ยวเขาเขามาเจออะไรอันครั้งแรกแม่เขาเพิ่งเห็นตัวจริง
ตัวจริงไปดูที่อ่าแม่รอ
เตรียมเตรียมเตรียม
แม่รอถ่ายรูปตรงนี้ใช่ไหมคะมีค่ะ
โอ้อันนี้ professional มากแม่แม่
เดี๋ยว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 น้องมาเดี๋ยวน้องมา
ของคุณยายถ่ายรูปเจอครั้งแรกลูกของอ่ะอ่ะ
คุณยายหันหน้ามา
แม่บอกว่าสงสารไรอันไม่ถ่ายรูปค่ะร้อน
เห็นไหมคะ
ร้อนน้องน้องแย่แล้ว
แม่กับตานะ เจอกันโอเค
บ๊ายบาย
พี่ลงมาทางนี้บอก
แถวทำไมมันยาวไปเรื่อย แถวยาวไปเรื่อยแถวน้อง
เจอครั้งแรก
มาแม่แดงจับได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถเราอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องหาผู้ร่วมทีม
เฮ้ยไอ้ร่วมทีมเท่าไหร่ มันร้อนอ่ะ เอาพี่ จะสุดละ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ร้อน
นะเออใช่
นี่รถรถฝั่งนู้นเราต้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่เหนื่อย
แดดร่มแดดร่มไปรอบแล้วเดินแซงรถ
หนูหนูแม่เพิ่งเจอหนูครั้งแรกลูก
อะไรนะ
ครั้งแรกที่นี่
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ไอ้จ้อนไอ้จ้อนไอ้จ้อนเดี๋ยวจะโดน เอาเจอครั้งแรกที่สระบุรีนะไอ้จ้อนบายบาย
ตอนไหนคะคุณแม่แอ๋ว
ฮะ
เจอครั้งแรกตอนไหน
ที่นี่ค่ะที่นี่ครั้งแรกค่ะสระบุรี
พี่โบ
เอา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 ถ้าเจอบ่อยหน่อย
จือ
ไม่ได้แม่มันทางมันขึ้น
นี่แอ๋ว